ผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่นะครับที่จะมีเวลามา ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับวันนี้โอ้โหรู้สึกดีใจมากนะ ผมมานานมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยนะ เพราะว่า ตลาดนี้จะตรงวัน พฤหัสนะครับวันพฤหัสนะครับเป็นตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับผม เป็นตลาดแนวคลองถมนะ ก็ขึ้นชื่อว่า เป็นตลาดนัดมือสองที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในย่านทางปทุมธานีรังสิตนะครับ ก็จับ จี พี เอส มาได้นะครับท่านผู้ชมก็ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ ชื่อตลาดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามเดินให้ทั่วๆนะครับเพราะว่า ตลาดนี้ใหญ่มากแล้วก็กว้างมากนะครับ เป็น ซี ดี ดี วี ดี อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นั่นนะครับยาวไปฝั่งโน้นนะครับ แดดกำลังร้อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระเครื่องนะครับ
ทำงาน ทำงานวันหนึ่งหกชั่วโมงเนี่ย มันจะให้พักสี่เบรก แปดโมงสิบโมงก็เบรกก่อนสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมง ใช่ป่ะแล้วก็มาเบรก
ของกิน ของใช้ต่างๆนะครับของที่ระลึกของ อ่าสะสมต่างๆที่เราหาไม่เจอนะครับต้องมาที่นี่นะครับ ตลาดนี้ไม่ใช่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับเป็นตลาดนัดวันพฤหัสนะครับผม ของเก่านี่คือสุดยอดนะเดี๋ยวผมจะเดินจากตรง ตรงนี้รู้สึกเขาจะเปิดขึ้นมา พื้นที่มาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ ได้ปูพื้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเดินข้างข้างข้างนอกไปก่อน ประมาณสี่โมงนะครับวันนี้ นี่ ประเภทเครื่องเสียงนะครับ ลำโพงรถยนต์ เครื่องเสียงต่างๆนะ อะไรรถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับ ผมจะเดินไปซอยแรกๆก่อนนะครับค่อยๆมาเดินซอยเล็กซอยน้อยนะครับ อาจจะต้องตัดคลิปยาวๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะเป็น อ่าอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมจะเดินไปทั่วๆนะครับ บางบางที่อาจจะไม่ได้พูดนะครับขออภัยด้วย โหอากาศกำลังร้อนเลยนะครับฝนไม่ตกก็อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องมืออะไร อะไรช่างนะครับเป็นมือสองของญี่ปุ่นนะครับนี่ เป็นอะไรช่างต่างๆนะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้ อยากได้ อุปกรณ์ช่างของญี่ปุ่นนะครับนี่ ของญี่ปุ่นก็จะขึ้นชื่อว่าเป็น เครื่องมือที่ค่อนข้างดีนะเหล็กเขาดีแต่ว่า ก็จะเป็นมือสองประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเอามาขายนะครับ นี่ เนี่ยครับกองกัน <laughs> เป็น พวกเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ
เดินในนะครับเดินในเลยมีทุกอย่างครับ
นี่มีทุกอย่างเลย สายช่างไม่ควรพลาดนะครับ ไขควงนะครับค้อน เลื่อยคีมต่างๆนะครับอันนี้ก็ จะเป็นเหมือน ของญี่ปุ่นนะครับที่ผมไปรีวิวตามตลาดของ ตลาดทางบางแก้วนะ ก็จะมีประเภทนี้เยอะนะ นะครับอะไหล่ช่างนะครับอันนี้นะครับ ไปเดินไปก่อน อันนี้แค่เริ่มต้นนะ พ่อค้าแม่ค้าบางคนก็เพิ่งจะตั้งร้านก็มีนะครับ อุปกรณ์การเกษตร ตุ๊กตาโมเดลญี่ปุ่นนะครับ คันเบ็ดลอกต่างๆนะ
มีเนื้อนะคะ
เตาแก๊สโอ้โหผมร้อนจีเลย คือร้อนมากนะ วันนี้ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเลยนะครับผมตากแดดเพียวๆเลยนะครับตอนนี้ สี่โมงเป๊ะ อากาศก็ร้อนมากนะ เนี่ยครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็แดดร่มลมตกแล้วก็มาเดินชิวๆนะครับตลาดนี้ มีทุกวันพฤหัสนะครับตอนเย็นนะ เป็นตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับสามารถค้นหาทาง จี พี เอส นะครับ ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับท่านผู้ชม ของฝากของ สะสมนะครับนี่ นี่ ของหายากของสะสมต่างๆนะครับ บางรายการก็จะเป็นพวกของที่มัน เนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ เป็นก๊อกน้ำนะ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นของที่มันค้างสต็อกนะครับแล้วก็ก็มาขายในราคาที่ ไม่แพงนะครับขายถูกนะ เนี่ย เครื่องเสียง ลำโพง ไมโครคอมโปก็มีนะครับ มินิคอมโบมีนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้เป็นฝั่งริมสุดนะครับท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะคือด้านในก็กว้างมากนะ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นอ้าวสวัสดีครับมาเจอ <laughs> มาตลาดไหนก็มาเจอตลาดนั้นเลยโอ้โหโอ้มาเจอพ่อค้าเก่าแล้วครับนี่ อุปกรณ์รถยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นพัดลมแอร์นะครับผมเพิ่งจะรู้ว่าเขาจะไปใช้ จุดประสงค์อื่นได้นะครับเป็นระบายในบ้านหรือว่าเป็นพัดลมดูดต่างๆได้นะครับนี่ เป็นพัดลมหน้า คอมของแอร์นะเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็ติดต่อร้านนี้ได้นะครับ ผมไปเจออยู่ตลาด ผู้นาวันนะครับคนนี้เขาก็มาที่นี่ด้วยนะครับ นี่ โอ้เครื่องเสียงนะครับ นี่อยากได้เครื่องเสียงอยากได้ วานต่างๆนะครับเครื่องมือนะครับ โอ้พ่อค้าสู้ชีวิตจริงๆนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่เข้าซอยนี้นะ เดี๋ยวเดินไปสักหน่อยเดี๋ยวย้อนมาซอยนี้นะครับวันนี้จะพยายามเดินให้ทั่วๆนะครับ เครื่องมือช่างอะไรช่างต่างๆมีเยอะเลย เครื่องเสียงนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่นะ โอ้ขอโทษครับนี่นะครับ มันก็มีตอกซอกซอยเยอะนะครับวันนี้จะเดินให้ทั่วๆหน่อย ไปเดินเข้าซอยนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดินย้อนมาซอยนี้นะครับ ผมก็จะตัดทอนเป็นหลายๆคลิปแล้วกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาเดินตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับเย็นวันพฤหัสนะครับผม รีโมทก็มี นี่ อะไรรถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกแต่รถยนต์นี่ ใช่ไหม ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ ขนาดประมาณสี่โมงกว่านะยังร้อนขนาดนี้ สว่านเครื่องมือช่างนะครับ รองเท้ามือสองนะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็รับชมไปคลิปยาวๆนะครับผมจะตัดเป็น หลายๆคลิปนะคลิปประมาณสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามพูดบ่อยๆนะครับตลาดนี้เป็นตลาดนัด ตอนเย็นวันพฤหัสนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับชื่อตลาดนะครับ ก็ค้นหาทาง จี พี เอส ได้นะครับ ของเก่าของสะสมต่างๆนะครับ ของมือสองนะครับเป็นแหล่งรวมของตลาดคลองถมนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านของ รังสิตปทุมธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแวะหาป่านัดด้วยนะครับ เพราะว่าป่านัดก็อยู่ที่ตลาดไทนะครับเป็นหลักนะครับวันพฤหัสนะครับผม แต่ตอนนี้เราเดินตลาดไปก่อนนะ ผมกลัวเสียเวลามันมืดนะครับ พระเครื่องก็มีนะครับ ส่วนนี้รู้สึกจะเป็นของ ตกแต่งบ้านซะมากกว่านะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เสริมไอทีนะครับ ไป เดี๋ยวเดินไปซอยที่สองนะครับ อันนี้เพิ่งจะซอยแรกๆนะครับอาจจะ อาจจะยังไม่ไม่คึกคักนะครับ ถ้าเข้าไปข้างในนู้นมันจะเป็นเขาจะเทพื้นเดินสะดวกกว่านี้นะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่เขาถมมาใหม่อีกทีหนึ่งนะ ก็อาจจะขลุกขลักนิดหนึ่งนะครับ เครื่องเสียงก็มีนะ เนี่ยผมตลาดนี้นะผมแนะนำเลย ถ้าเครื่องเสียงมือสองนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับวันพฤหัสนะครับผม ไป เดินไปซอยโดนอีกทีหนึ่ง ครับผมก็จะเดินให้ทั่วๆแล้วกัน กว่าจะถึงป่านัดคงมืดพอดีแหละ
หน้าวังไงอยู่ที่พี่ทำเมื่อวานทำขาแจ๊ดแจ๊ด
เนี่ยครับ มือสองของเก่าของสะสมนะครับ โอ้อันนี้เป็น ไหยาดอง ไหยาดอง ไหยาดองก็มีนะครับ นี่ คือพูดง่ายๆอะไรทุกอย่างอ่ะที่มันขายได้ก็เอามาขายหมดเลยนะ เนี่ย ใครอยากเห็นของแปลกของที่มันหาไม่ได้จริงๆนะมาดูเลย คลองถมตลาดไทนะครับ วันพฤหัสนะครับผมโอ้พัดลมดูดไก่ยังมีเลย หัวจักรต่างๆนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นเขาติดตามเสาครับอันนี้เป็นของประเทศอังกฤษ
เห็นไหม
ต่างประเทศ
ของเก่า ของสะสมนะครับ นะครับ อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะครับ ผมอาจจะถ่ายวูบไปวูบมานะครับ ท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีสองฝั่งนะครับ บางชิ้นมันก็จะเป็นชิ้นที่เขาตามหากัน ในตลาดสะสมของ ที่เขาเล่นของเก่ากันนะครับ ก็จะมีราคานิดหนึ่งนะครับ โอ้พระเครื่องก็มีนะครับ ฝั่งโน้นนะ อันนั้นจะเป็นพระเครื่องนะครับ เป็น ซี ดี ดี วี ดี